รอให้มันเป็นเพื่อดับทดลองนะอ้าวอย่างเช่นข้อนี้ครับ จากสถานการณ์ข้อมูลมีตารางแบบนี้โปรตุเกสมีผู้ติดเชื้อเท่านี้ผู้ถามว่าเขาถามว่ามีทั้งหมดกี่ประเทศเนี่ย
1 2 3 4 5 6 7
5ประเทศประเทศละเท่านี้จำนวนตัวเลขนะ เนี่ยคือหลักอะไรเนี่ยหน่วยสิบร้อยพันหมื่นหลักหมื่นหมดเลย
หลักหมื่น
เราจะอ่านให้ฉลาดคือ50,000กว่า30,000กว่า70,000ต้นต้น
30,000ต้น
30,000 30,000ต้นต้นบ้านเนี่ย37เนี่ย37เนี่ยเกือบมากกว่า5
ว้า
30,000กว่าแล้วนะเกือบจะ40,000นะ อันนี้อะไร
75,000
75,000ถ้าเกิน5เขาเรียกว่าอาจจะเป็นเราอาจจะบอกเกือบ80,000นะเนี่ยต้องบอกว่าเกือบ 80,000อย่างเงี้ยเขาเรียกว่า50,000ต้นต้น70,000ต้นต้น30,000ปลายปลายเกือบ40,000เห็นไหมอ่านแบบฉลาด
8 70,000กว่า
เขาบอกว่าเรียงลำดับ จากมากไปน้อย
น้อยไปมาก
เอาอันไหนมากสุด ประเทศไหน
ประเทศออรัส ออสเตรเลีย ออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย ออสเตร
ออสเตรเลีย
เลีย
75ไม่มีนี่เป็น72ถ้าเทียบถ้าแข่งกันไอเนี่ยชนะวันนั้นออสเตรเลียมาก่อนเลยเมื่อออสมาก่อนปุ๊บไม่มีออสเลยที่อื่นตอบข้อ2จบแล้ว
ใช่
แบบง่ายถูกไหมออส
ออส
ข้อ 1เห็นไหมครับ
มี ครูครับ มีกี่ถูก
อันนี้เธอเรียนไปแล้วนะอย่างใบตองยังผิดนะครับ
หนูถูก
เห็นไหมครับ
หนูถูก
ตอบข้อ2ใครถูกบ้างยกมือ
หนูผิดอ่ะ
นี่อันนั้นถูกต้องมีคนเดียว
เมื่อวานนั้นใช่ไหม
ผิดนะครับ
เมื่อวานนั้นเหรอ
เมื่อวาน
อ๋อ